พี่น้อง พ้อเอื้อยกับน้องเนาะพี่น้องเนาะ
มาคือเก่า
มื้อนี้น้องสาวมากินข้าวนำยายมาพี่น้อง
ได้ข่าวว่าตำบักหุ่งมื้อใดมามื้อนั้นเลย
ตำหุ่งทอดปลาต้มไข่ผักสดด้วยพี่น้อง
เอาละเด้อพี่น้องเด้อ เบรกบ่ไหวแล้ว
อ่ะ ลุย
หิว คุยคำใหญ่จะคำบาดเลยนะ แซ่บ
ปลาก้านั่นก็กินนั่นน่ะ ไปทกมาล่ะพี่น้อง
โบราณมาไปทกเนาะ สมัยนี้เขาเอิ้นตก สมัย ขออนุญาตปากกระแซ่บป้อนหลานน้อยนำแน่เด้อจ้ะ แซ่บหลาย กระเสียบกระม่วนเอาไว้
มันน่ะผักขาเนาะ ต่อวะ
กินบ่เป็นไหม
ยำแล้วก็กลืนลงซื่อ
กินบ่เป็น
จ้ะ จะมีพี่น้อง
ปลากากับไข่ด้วยจ้ะ เพราะว่าสิแซ่บนอกก็ขึ้นอยู่กับไข่ปลากาเนี่ย
มักแซ่บบ่เนี่ย
ทำไมถ้าเป็นเด็กน้อยเนาะจ้ะ ปลาตัวเดียวกินข้าวแล้วคาบกูเด้
ร้อนนี่ผักแป้นนะ
แซ่บ มันทั้งแซ่บผักเกษตรอยู่ คุยบักเขือเล่นจักบาทก่อนจ้ะ บักเขือเล่น บักเขือเคีย แซ่บ
อยากกินข้าวอีก
หลานก็ยังมาแซ่บเลยจ้ะ อยากกินข้าวอีกอ่ะ
เผ็ดไหมยายวัน ยายวันเผ็ดบ่
เผ็ดกำลังแซ่บเลย เอาบักเขือเล่นอีกจะคำกันนะ มาแซ่บ แซ่บหลายพี่น้อง
ผักแป้นกรอบๆ
พริกกับบักพริกเผ็ดเลยจ้ะ
บ่ใส่บักพริกบ่ได้ซื้อกินหรอกพี่น้อง ยายปลูก
มันไปหาได้จ้ะนะ ปลา นี่น้องมาจอบ หลายคักก็เป็นปลากาเนี่ย
ที่ไปหากับที่บ้านเลยพี่น้อง ยาย มักคัก
แป้งกินกับตำบักหุ่ง แซ่บกินกับซุนไม่สม
จ้ะ หวานเลยมัน
จะเอาเข้าใส่คุยกับอันไหนความแซ่บไปมั้ง
บอกกินกับมันไปบอกมึงน้อง บอกกินกับมันเลยเดียวมัน
กินกับมันย่างไปเบิ่งหน้ากินให้ยายเจ้าบ้านให้ลูก
ไปไหมละ
ครับมาแล้ว นั่งอยู่พี่แม่ลูกนั่งอยู่พี่
มันดี
ใจเย็นนะล่ะนี่มาพี่แล้วอยู่บันไดพี่แม่มาแล้ว
เก่งเนาะ
มาถักมาเนี่ยทีนี้แม่อยู่หัวกันไดนี่แม่ตั้งเอาไว้แม่เอามาแล้ว บาดไร กินเรื่องกินเรื่องในเทียมกับร้านนี้จ้า
อืม
ให้ปากกาจ้า
ยาตีเย็นไปจำ
มากินน้ำ
แล้วก็แค่นี้นะ
เก่ง
แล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  ดีให้เหมือนเลย
เก่งมาก
น้ำตั้งอยู่บันได
ไม่เห็นบันไดอ่ะ
ก็บันไดอยู่ข้างหลังไงลองยางไปเบิ่ง
ได้ว่าบันไดไหมหัวขั้นได
อยู่ไหนบ้างเนี่ย โอ้ย
ยางไปเดี๋ยวเบิ่งไง
บ่เห็นหัวขั้นไดที่เป็นไปไตเลยนี่ แต่ยังว่าบันไดไหมหัวขั้นไดอยู่อ่ะ
หัวขั้นไดเฮียนแม่จ้ะ
ต่อไปนี้มาเอาภาษาไทยวันละคำน้ำยายบาทเด้อ
เอาอีกบ่ป่ะ ฮะ
ท่อง ABC ได้บ่เดี๋ยวนี้ ท่องมันก็ดู
ไม่ใช่ไม่ใช่คนเอวีทีตะปูมือบุญ
ท่องให้ยายฟังก็ดูได้บ่
ทำไม่เอาเอาเด้
เออโอเคเอาเว้า
ฉันได้ยินดีเด้
เก่งเนาะพี่น้อง มันก็ต้องเอ็มซีด้วยนะ
ช่อง ABC ฟังนะ ฉันบ่เก่งทำมีตังเนาะ
อืม พี่น้องก็เรียกหัวแล้วเนาะ
A B C เฮเบอร์ซูอี ก็อ่านถึงบ่
เฮ้ย ผู้ใดตำเนาะมันก็แซ่บเนาะ
ได้วาสนา
อืม
หาอยู่หากิน ปากกานี่ก็ได้กินแต่สมัยเป็นเด็กน้อยมา ซุมื้อนี้ มันบ่หากินก็บ่ได้กินโอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ไปบัดหาให้กินอยู่นี่ก็กินซะบ่
ไปทั้งบ้านล่ะ
การไปทกเบ็ดก็บ่แม่นได้ไปง่ายๆเด้อพี่น้องเด้อต้อง ให้ลูกพาไปเขาสิพาไปบ่เท่านั้นล่ะเขาพาไปก็ได้ไปคันบ่พาไปยายก็บ่ได้ไป เฉพาะเสี่ยง
เขาเกินผักแป้ง เขากันซักค่ะก็ซุปหน่อไม้ก็บักแข้ง
อืม หวานก็แป้งบ่ได้ เฮ็ดกินมันคือกินน้ำครับ เฮ็ด เราบอกกับพี่เฮ็ด อยู่ไหนล่ะ
มันเป็นบักพริกสลีมันเผ็ดครับ
เฮ้ย
พริกจะปลูกเองมันแม่นเด้
แม่น
มันก็แซ่บพะลาน นั่นหันน้ำเจ้าเขาเนาะไปกินเขาอยู่ไฮ่น้ำไหม
ไปแล้ว
จะบอกคือคืน
แล้วกันซ้ำนี้เนาะพี่น้องเนาะคลิปสิมาจังพ่อเอ๋และน้องเนาะพี่น้องเนาะสั่นกับทำพี่น้องสวัสดีค่ะ